สวัสดีครับผมช่องไอ้ป่าหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวกรองอากาศนะครับ ใส่ Honda City โฉมนี้นะครับ ผมผมเป็นรถหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเนาะ สั่งมาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ นี่นะครับ เอ่อ ของไทยนะครับมี part นี้เนาะ part in Thailand นะครับของมาก็โอเคนะครับ Honda แกะให้ดูข้างในนะครับ มาเป็นสีแดงแบบนี้เนาะ โอเคนะครับ แกะตัวข้างในที่งานให้ดูนะครับ ใช่ ตัวขอบขอบยางก็ถือว่าหนานะครับหนาดี นี่เนาะตีตา โอเคนะครับ ก็เอามารีวิวให้ดูกันนะครับ ใครสนใจอยากสั่งซื้อเดี๋ยวผมทิ้งที่อยู่ในการสั่งซื้อข้างล่างนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ